ในช่วงสมัยก่อน โจรกับพวกเครื่องรางของขลังหรือพระเครื่องเป็นของคู่กัน สมัยที่เสือขาวจะถูกยิงเป้านั้น เสือขาวเป็นจอมโจรเจ้าของฉายาขุนโจรร้อยศพ มีประวัติอันโหดมากฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กแรกเกิด เสือขาวมีของดีที่อยู่กับตัวคือ ลูกอมของหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว จังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อดิ่งได้เตือนเสือขาวว่า มึงจะต้องตายโหง หากว่าไม่เลิกเป็นโจร เสือขาวตอนนั้นกำลังทะนงตัว เพราะไม่มีอาวุธใดๆทำอันตรายเสือขาวได้เลย ปืนก็ยิงไม่ออก มีดก็แทงไม่เข้า ความเป็นอมตะของเสือขาวนี้เองทำให้เกิดความลำพองใจไม่ฟังคำเตือนของหลวงพ่อดิ่ง ซึ่งเป็นอาจารย์ของตัวเอง ตำรวจชุดไล่ล่าซึ่งประกอบด้วยร้อยตำรวจเอกพจน์รัตนดิลก จาบุญมีแก่นกระโทก จาดวงเดชชาติ ได้มาหาหลวงพ่อดิ่งที่วัดบางวัวแล้วถามว่า จริงเหรอที่ว่าเสือขาวนั้นหนังเหนียว หลวงพ่อดิ่งบอกว่าจริง ไอ้ขาวมันหนังเหนียว ยิงฟันไม่เข้าหรอก แต่มันจะแพ้ดวงของมันเอง อาตมาบอกไม่ได้หรอกว่าจะสังหารไอ้ขาวได้อย่างไร เพราะมันเป็นการผิดศีล ตำรวจชุดไล่ล่าได้ลาหลวงพ่อดิ่งกลับ ในขณะนั้นมีตาเถนคนหนึ่งซึ่งรู้จักกับจ่าบุญมีได้มาบอกว่า ถ้าจะสังหารไอ้ขาวจะต้องใช้ลูกปืนที่หัวกระสุนทำด้วยใบมีดหมอ มีดหมอต้องเป็นของหลวงพ่อโศกวัดปากคลองจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งหลวงพ่อโศกเป็นพระสหายของหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว วิชาอาคมของหลวงพ่อดิ่งที่ลงไว้ หลวงพ่อโศกท่านจะจานแก้ไว้บนใบมีดหมอของท่าน สมัยก่อนนั้นมีดหมอของหลวงพ่อโศกยังพอที่จะหาได้ไม่เหมือนกับในช่วงเวลานี้ ซึ่งหามีดหมอของท่านไม่ได้อีกแล้ว ซึ่งหาได้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเป็นของแท้หรือเปล่า เพราะของปลอมมีเยอะแยะเหลือเกินทำได้เหมือนของจริงจนแยกแยะไม่ออก เสือขาวได้ปะทะกับตำรวจชุดไล่ล่าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้ง เพราะกระสุนเพียงนัดเดียวมันก็เกินพอที่จะทำให้เสือขาวถึงกับทรุดท้องทะลุ แม้ว่าจะไม่ตายแต่ก็ค้างเหลืองสิ้นลายของคำว่าจอมโจรหนังเหนียว นับตั้งแต่บัดนั้น เสือขาวถูกพิพากษาโทษให้ประหารชีวิตโดยการยิงเป้า ซึ่งกระสุนที่เพชฌฆาตใช้สังหารเสือขาว หัวกระสุนทั้งหมดที่ใช้ยิงทำจากใบมีดหมอของหลวงพ่อโศกทุกนัด เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังถ้าจะให้สุดๆเลยก็ราวๆสงครามอินโดจีนที่สมรภูมิปอยเปต ทหารไทยสองนายลุกพรวดจากแนวป้องกันแล้วก็เดินดุมๆเข้าไปตัดลวดสนามโดยที่ฝ่ายฝรั่งเศสก็ระดมยิงปืนกลหนักเข้าใส่ แต่ว่าไม่ระคายผิวทั้งที่หมวกเหล็กทะลุเป็นรูแต่คนไม่ยักก็เป็นอะไรล้มกลิ้งล้มหงายแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้จนกองทัพฝรั่งเศสต้องล่าถอยทิ้งที่มั่นไป ทหารยวนที่โดนเกณฑ์มาก็กลัวทหารไทยมาก กรณีนี้เท่าที่จำได้ทหารไทยพกผ้าถุงของแม่กับฟันของพ่อซึ่งเป็นเครื่องรางของคนไทยโบราณถือว่าเป็นของสูงซึ่งจริงๆก็มีพระท่านแจกให้ปลุกเสกโดยเกจิดังในยุคนั้นสี่รูปคือหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่ออีอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีมีนามเรียกว่าจาจงคงอีแต่บางท่านก็บอกว่าไม่ใช่หลวงพ่ออีแต่เป็นอีกท่านหนึ่งก็ว่ากันไป เกี่ยวกับตะกรุดแม่ทัพของหลวงพ่อกวย ทหารไทยได้ถูกส่งตัวไปรบที่ลาวทั้งถูกยิงถูกแทงแต่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ พอสงครามลาวสิ้นสุดลงด้วยความลำพองใจในพุทธคุณตะกรุดแม่ทัพของหลวงพ่อกวย ทหารที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกวยจากทหารที่รับใช้ชาติกลับมาเป็นโจรปล้นเสียเอง มีเรื่องเล่ากันว่าครั้งหนึ่งขณะที่เสด็จในกรมกำลังเสวยน้ำจันทร์อยู่ที่วัง ได้มีคนเข้ามาทูลว่ามหาดเล็กของพระองค์ได้เกิดวิวาทกับพวกนักเลงใกล้ๆกับวังนางเลิ้งและน่ากลัวจะเพลี่ยงพล้ำเพราะพวกนักเลงมีมาก พระองค์จึงรีบขี่ม้าออกไปช่วย เมื่อเสด็จมาถึงก็ทรงเห็นว่าพวกนักเลงกำลังลงดาบฟันมหาดเล็กของพระองค์ พระองค์จึงได้กระโจนลงจากหลังม้าแล้วขึ้นค่อมมหาดเล็ก ดาบจึงฟันถูกหลังของพระองค์ดังบึก พอดีพวกมหาดเล็กที่เหลือก็ตามเสด็จมาทัน พวกนักเลงจึงได้หนีไป ว่ากันว่าที่พระวรกายของพระองค์ไม่ปรากฏว่ามีรอยคมดาบเลย ทรงปัดฝุ่นออกจากร่างกายแล้วก็แย้มพระสวนให้กับมหาดเล็กที่มีเรื่อง และนี่ก็คือสุดยอดความคงกระพันของเจ้ากรมหลวงชุมพร มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะนำมาเล่าสู่กันฟัง คือเรื่องของเสือแฉ่งขุนโจรจอมอาคม เสือแฉ่งนั้นได้มีเมียเป็นลูกบุญธรรมของหลวงปู่ทองวัดราชโยธา แกจึงได้มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทอง แกเป็นคนมีวาสนาทางนี้มาก จึงเรียนวิชาจากหลวงปู่ทองอย่างเข้มขลัง แต่ชะตาฟ้าลิขิตทำให้แกต้องมาเป็นโจร เรื่องของเรื่องก็คือ ลูกชายของกำนันไปยิงคนตาย กำนันจึงได้ใส่ร้ายว่าแกเป็นคนยิง แกจึงต้องหลบหนี หลังจากไปตั้งหลักได้สักระยะหนึ่ง แกก็ทนเก็บเอาความแค้นไม่ไหว เนื่องจากว่าแกถูกใส่ร้าย ความแค้นนั้นจึงหนักอกยิ่งนัก หลังจากนั้นเสือแฉ่งจึงลอบกลับไปยิงลูกกำนันตาย เพื่อให้กำนันเจ็บปวดยิ่งกว่าตายอีก ก็เป็นดังคาด กำนันเกิดความแค้นต่อเสือแฉ่งยิ่งนัก คอยตามล่าแกอยู่ตลอด หลังจากฆ่าลูกกำนันตาย แกก็ไม่สามารถทำงานสุจริตได้ จึงต้องออกปล้น เวลาแกออกปล้นบ้านใคร จะเอาแต่ที่เขาเก็บเอาไว้ และไม่เคยทำร้ายเจ้าทรัพย์หรือฆ่าเจ้าทรัพย์เลย และที่ทำเช่นนี้ได้ เป็นเพราะว่าแกใช้วิชาตบะมหาอำนาจ เพราะไม่มีสักครั้งที่เจ้าทรัพย์จะต่อสู้หรือขัดขืน เมื่อแกเป็นเสือแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ตามล่าตัวแก เคยล้อมจับหลายครั้ง แกก็หนีรอดไปได้ทุกครั้ง ไม่ว่าปืนจะกี่กระบอกก็ไม่เคยยิงเสือแฉ่งออกเลย แต่มีครั้งที่สำคัญที่สุด กำนันศัตรูของแกนำลูกบ้านมาเป็นร้อย สนธิกำลังกับตำรวจ รวมแล้วก็หลายร้อยคน และได้มาล้อมเสือแฉ่งที่บ้านแห่งหนึ่ง แกใช้วิชามหาอุดขั้นสุดยอด ปืนเป็นร้อยกระบอก ไม่มีกระบอกใดเลยที่ยิงได้ เสือแฉ่งใช้วิชาอำนาจตบพวกที่ล้อมแกอยู่ แกเดินถือปืนออกมา ไม่มีใครกล้าจับตัวแกเลย ปล่อยให้แกเดินหนีไป ได้แต่มองตามด้วยสายตาปริบๆ และเมื่อเสือแฉ่งอายุมากขึ้น แกก็เกิดความเบื่อหน่ายที่จะต้องคอยหลบหนีตำรวจ แกจึงมามอบตัวที่สถานีตำรวจ ตำรวจร้อยเวรจะใส่กุญแจมือแก แกก็ได้แต่บอกกับตำรวจว่า ผมอายุเยอะแล้ว และก็มามอบตัวเอง ไม่ต้องใส่กุญแจมือผมหรอก แต่ร้อยเวรไม่ยอมบอกว่า เป็นผู้ต้องหาต้องใส่กุญแจมือ จากนั้นก็ใส่กุญแจมือเสือแฉ่ง เสือแฉ่งสะบัดทีสองทีกุญแจมือก็หลุด แล้วก็พูดว่า สงสัยกุญแจมือไม่ดีแล้วมั้ง ถึงตอนนี้เหมือนว่าจะเล่นด้วยแล้ว ร้อยเวรนั้นก็พยายามใส่อีกสองครั้ง ผลก็เหมือนเดิม แกสะบัดทีสองทีก็หลุดอีก จนร้อยเวรนั้นจนใจ จึงให้แกนั่งโดยไม่ต้องใส่กุญแจมือ และให้ลูกน้องไปตามหาโจทย์ที่เคยถูกแกปล้นมาชี้ตัว ปรากฏว่าทุกคนก็ชี้ไปที่ตำรวจหมด อันนี้จนด้วยเกล้าไม่ทราบว่าแกใช้วิชาอะไร อาจจะเป็นวิชาพรหมสีหน้าก็ได้ เมื่อไม่มีใครชี้ตัว ตำรวจจึงจำเป็นต้องปล่อยตัวแกไป สุดท้ายแกได้ใช้ชีวิตแบบสงบสุข ได้ยินว่ามีคนไปขอต่อวิชากับแกมากพอสมควร